ล่าสุดเล่าเรื่องมังกรจีน 4,000 ปีไปใช่ไหมเพราะช่วงนั้นน่ะคืออินกับหนังเรื่องเกี่ยวกับมังกรใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยอินหนังเรื่องใหม่แล้วนะซึ่งเรื่องที่ดูอยู่ตอนเนี้ยมันเกี่ยวกับพิภพมารพิภพสวรรค์ก็เลยอยากมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์ของจีนให้ฟังแต่ก่อนอื่นเลยอ่ะเอฟเฟกต์เนี้ยมันไม่เข้ากับหน้าเอาซะเลยเดี๋ยวขอเอาออกก่อนละกัน โอเคเหมือนเดิมละเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยรอบนี้เราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์คือทุกคนพอจะทราบใช่ไหมคะว่าสวรรค์ของอย่างแบบในไตรภูมิพระร่วงเนี่ยมันจะมีแค่6ชั้นแล้วทุกคนทราบไหมว่าสวรรค์ของจีนเนี่ยเขามีถึง36ชั้นกันเลยทีเดียวนะโดยที่เขาจะแบ่งออกเป็นตั้งแต่สวรรค์ชั้น1ถึงชั้น16เนี่ยคือสวรรค์ชั้นต้นสำหรับคนที่ทำความดีมาแล้วก็เขาเรียกอะไรสะสมแต้มความดีมาแล้วก็กลายเป็นเทพเซียนได้ ส่วนตั้งแต่ชั้น17ถึง33เนี่ยก็คือชั้นของพระโพธิสัตว์ ส่วนชั้น34ถึง36เนี่ยเขาเรียกว่าชั้นพุทธภูมิก็คือสำหรับผู้ที่ละทางโลกได้หมดแล้วหรือว่าผู้ที่นิพพานแล้วนั่นเองแล้วทุกคนคิดดูนะสวรรค์ของจีนมีตั้ง36ชั้นเรียกได้ว่าประชากรเนี่ยล้นหลามเลยทีเดียวและแน่นอนค่ะที่ไหนที่มีประชากรมากขนาดนี้ก็ต้องมีผู้ปกครองใช่ไหมคะสวรรค์เองก็มีผู้ปกครองสวรรค์เหมือนกันเรียกว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ ซึ่งเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีคนเดียวนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเขาขึ้นมาพร้อมๆกันหลายๆคนนะเขาจะมีวาระที่จะต้องเปลี่ยนตัวเหมือนกันซึ่งเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีอำนาจมากแบบมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยมีอำนาจเหนือ3โลกเลยนะก็คือโลกมนุษย์โลกสวรรค์แล้วก็โลกบาดาลเหนือ10ทิศก็คือ8ทิศรวมข้างบนข้างล่างก็เป็น10แล้วก็เหนือ4กำเนิดคือเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็เหนือ6ภพภูมิก็คือสวรรค์มนุษย์ปีศาจนรกเดรัจฉานผีเปรต เรียกได้ว่าใหญ่ขนาดนี้ก็ครอบคลุมเกือบทั้งจักรวาลแล้วมั้งเนี่ย แล้วเพื่อนๆลองทายกันดูได้ไหมคะว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ที่มีอำนาจมากมายขนาดนี้เนี่ยเขาอยู่ชั้นไหนของสวรรค์ตั้งแต่ชั้น1ถึง36ใครทายเลขอะไรอ่ะคอมเมนต์บอกไว้เลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฉลย